สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ ค่ำคืนนี้พี่จอยมาแอบส่องดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าที่พี่จอยปลูกไว้หน้าร้านนะคะ จริงๆแล้ววันนี้พี่จอยไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ ไม่ได้ตักกักตุนไว้ แล้วก็ช่วงกลางวันพี่จอยก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็เลย อ่า นึกขึ้นได้พี่จอยต้อง อ่า ลงคลิปนะคะ วันนี้ก็เลยถ่ายเมื่อกี้นี่เองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คือหน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่พี่จอยปลูกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไม่ว่าจะเป็น อ่า เสน่ห์จันทร์นะคะ แล้วก็มีกวักใบโพ มี อ่า โพเจ็ดสี ก็แอบมีต้นพริกด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีพริก ปลูกพริกด้วย แล้วก็ก็จะมี อ่า บอนสีนะคะ บอนสีวันนี้พี่จอยไม่ได้ ไม่ได้ถ่าย ถ่ายแค่นิดเดียวเองนะคะ แล้วก็มีสับปะรดสี ก็จะมีบอนแก้วหน้าม้า บอนดำสตูลนะคะ แบ็กเมจิ ก็มีหลายๆอย่าง ก็จะมีพลูนะคะ พลูด่าง คือเขาจะด่างขาวแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามมาก นี่ด่าง พลูด่างนะคะ เป็นพลูที่ อ่า ด่างขาวเยอะเลยนะคะ สวยนะคะ ต้นแบบนี้เลย ชอบนะคะ ก็จะมีเศรษฐีเรือนนอกเรือนใน ก็มีนะคะ มีกวักมรกตนะคะ มีหลายๆอย่างเนาะ เสน่ห์จันทร์ โกเมนนะคะ ก็มีพริกแอบมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ พริกกะเพรานะคะ ความ อ่า ชุ่มชื้นอยู่ตรงไหนเขาก็จะเกิดขึ้นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นบอนสตูล จะประมาณนี้ สวยนะคะ สวยงาม รวยไม่เลิกด่างนะคะ แล้วก็เสน่ห์จันทร์โกเมน ปลูกหลายอย่างนะคะ พี่จอยเป็นคนชอบชอบมาก ชอบปลูกนะคะ เป็นคนมือบอน นี่ค่ะ ห่อเงินห่อทอง สาวน้อยปะแป้ง กวักใบโพ แบ็กเมจิ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่จอยชอบมากๆเลยนะคะ มุมนี้ กลางวันพี่จอยจะมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าสดชื่นนะคะ เพื่อนๆจ๋า ได้เห็นต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูก อ่า เขาเจริญเติบโตแล้วก็ สวยงามนะคะ ให้เราได้ชื่นชม พักผ่อน อ่า ดูแลเขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เมนใต้คลิปไว้นะคะ แล้วพี่จอยจะไปเยี่ยมทุกคนทุกบ้านเลยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ค่ำคืนนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย